สรุปก็คือว่าสัปดาห์นี้นะคะ เราก็จะเรียนเหมือนสัปดาห์ที่แล้วนะคะสำหรับเลขคู่นะคะที่ยังไม่ได้เรียนนะคะ ก็จะได้เรียนอะไรบ้างสำหรับคาบชั่วโมงที่ 1 ของสัปดาห์นี้นะคะสำคัญเลยนักเรียนอย่าลืมท่องคำศัพท์เกียร์3ช่องแล้วก็คำศัพท์เกี่ยวกับบทที่ 1 ด้วยนะคะ พอเราเปิดมาเราจะได้สอบนะคะอ่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ นักเรียนก็จะได้เข้าสู่ speaking ซึ่งจะมีคำศัพท์ที่นักเรียนจะได้ทำถ้าอยู่ในห้องเรียนคุณครูก็จะพูดย้ำเสมอเกี่ยวกับคำนี้คำว่าอะไรคะลูกคำว่าlisten ใช่ไหมคะคำว่า listen
Listen and number.
Listen and number ก็คือให้นักเรียนยังไงคะฟังแล้วก็ลงหมายเลขสิ่งที่ได้ยินนะคะเดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกันนะคะเปิดอันนี้ใช้ student book นะคะลูก
Track 1-3.
Number 1. I exercise in the morning when I have a lot of energy. Number 2. My favorite thing to do is explore my city. Number 3. I love to play checkers with my grandparents on the weekend. Number 4. My friends and I like to play card games. Number 5. I always listen to the radio or my favorite podcast while studying. Number 6. I have a lot of different hobbies. My favorite hobby is cooking. Number 7. I want to enter next year's art contest. Number 8. This aerobics class is a lot of fun.
ทันไหมคะ ทันไหมคะเด็กๆ โอเค อย่างที่คุณครูบอกไปก็คือหนังสือเล่มนี้นะคะ เขาก็จะออกประโยคออกมา แล้วก็จะมีคำศัพท์ที่เกี่ยวกับที่อยู่ปรากฏวันนี้ก็มีทั้งหมด 8 คำ ก็จะมีคำว่า hobby hobby ก็แปลว่างาน คำที่ 1 ใช่ไหมคะเดี๋ยวคุณครูขอจิ้มแป๊บหนึ่งทำไมวันนี้ใช้สไลด์ไม่ได้เอ่ยคำที่ 1 นะคะอันนี้เลื่อนมาได้ไหมลูกอย่างคำที่ 1 นะคะคำที่ 1 อันนี้ก็คือ hobby hobby ก็คืองานอดิเรกนะคะ ส่วน checkers อย่างที่เรารู้กันก็คือแปลว่าหมากรุกนะคะ อันนี้ก็จะเป็น energy energy นะคะแปลว่าพลังงาน อันนี้คำศัพท์ที่เราได้แปลแล้วก็พาคุณครูพาอ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ explore explore แปลว่าสำรวจ คำนี้ enter แปลว่าอะไรคะ Enter แปลว่า เข้าไปเข้าร่วมก็ได้นะคะคำนี้ aerobics aerobics ก็คืออะไรคะ การออกกำลังกาย aerobic นะคะ card game คือเกมไพ่นะคะ อันนี้ก็อันสุดท้ายคือ radio หรือ podcast ก็คือวิทยุหรือการถ่ายทอดทางเสียงนั่นเองนะคะอ่ะทีนี้นะเดี๋ยวคุณครูขอดูนะคะ ทีนี้ถ้านักเรียนยังฟังไม่ชัดเดี๋ยวครูจะให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ
Track 1-3.
Number 1. I exercise in the morning when I have a lot of energy. Number 2. My favorite thing to do is explore my city. Number 3. I love to play checkers with my grandparents on the weekend. Number 4. My friends and I like to play card games. Number 5. I always listen to the radio or my favorite podcast while studying. Number 6. I have a lot of different hobbies. My favorite hobby is cooking. Number 7. I want to enter next year's art contest. Number 8. This aerobics class is a lot of fun.
นะรอบ2แล้วนะคะ เติมได้หรือยังอ่ะทีนี้เรามาเฉลยพร้อมกันนะ นี่รูปที่1ถูกกันมาเปล่านะคะ ให้ทำฝึกฟังนะคะลูก ให้ทำตามนี้นะคะ ฝึกฟังนะคะ เราจะได้เข้าใจว่าแต่ละคำนั้นเวลาเข้าประโยคนั้น มันใช้ยังไงนะคะ ลูกเขาเรียกว่าการสังเกตจากการฟังนั่นเองอ่ะมาที่ข้อที่2ค่ะ ข้อที่2แปลว่า fill in the blank fill ตัวนี้แปลว่า fill in คือเติม blank ก็คือช่องว่าง with the best vocabulary words ก็หมายถึงว่าให้เลือกคำศัพท์ที่มันดีที่สุดนั่นเองเข้าไปในประโยคทั้ง 8 ประโยค โดยใช้อะไรคะลูก ใช้คำ vocab ที่ได้มาจากข้อที่ 1 นั่นเองนะคะอ่ะอย่างคุณครูบอกแล้วว่าตอนที่อยู่ในห้องเรียนคุณครูเคยทำไปแล้วรอบแรกคือ part A ใช่ไหมคะ เราก็ต้องสังเกตว่าคำนั้นคำที่มันเป็นหลักๆ ที่มันเป็น keyword ที่เราจะสามารถเอามาเติมได้ เราหาคำตอบมาเติมได้นั่นคืออะไรอ่ะซึ่งเราไม่จำเป็นต้องแปลทั้งประโยคเลยก็ได้นะคะ อย่างข้อที่ 1 นะคะ I exercise in the morning because that's when I have the most ฉัน exercise ฉันออกกำลังกายตอนเช้า เพราะว่าเมื่อตอนฉันเป็นยังไงอ่ะฉันมีอะไรลูก มันก็จะตอบเป็นอะไรคะ energy energy อย่างข้อที่ 2 ค่ะ Painting is my favorite painting ก็คือการอะไรลูก Painting ก็คือการวาดภาพนั่นเอง อ่ะ อย่างข้อที่ 1 เราได้คำว่า energy เราตัดออกไป เราเหลือคำว่า hobby checker explore enter aerobic card game radio podcast favorite แปลว่าโปรดปราน painting การวาดภาพมันเป็นอะไรที่โปรดปราน เอาอะไรมาเติมใส่เอ่ย อ่ะ ลองทำไปก่อนนะคะ อย่างข้อที่ 3 ค่ะ my best friend my best friend แล้วก็ I my best friend แล้วก็ I คือ best friend แล้วก็ฉันเนี่ยเป็นประธานใช่ไหมลูก will จะ will แปลว่าจะ หลังจะ หลัง will นี่เป็น verb ช่องที่ 1 ค่ะ อันไหนที่เป็น verb ได้บ้างในข้อนี้ อ่ะ มีคำที่ 7 คำว่า enter ที่เป็น verb นะคะลูก ก็จะมีคำที่ 2 ที่แปลว่า explore เพื่อนฉันและฉันจะอะไร a dance contest คำว่า dance contest คืออะไร การประกวดเต้น ใช้อะไรดี ใช้กริยาตัวไหนดี อ่ะ เดี๋ยวคุณครูไม่บอกนะคะลูก อ่ะ enter แปลว่าอะไร explore อะไรแปลแล้วให้เข้ากับบริบทนะคะ ข้อที่ 4 ค่ะ I am doing จุดๆ lose weight คำว่า lose weight lose weight แปลว่าลดน้ำหนัก ลดน้ำหนัก ลดนอนอนะ อ่ะ อันไหนที่เป็นกิจกรรมที่ลดน้ำหนักได้ ข้อที่ 5 ค่ะ My favorite singer is doing an interview on a จุดๆ tonight คืออะไรคะ My favorite singer my favorite singer คือนักร้องที่ฉันโปรดปรานนะคะ ที่ฉันชอบนั่นเองนะคะ interview ได้รับการสัมภาษณ์ที่ไหนก็ไม่รู้ โดยมีคำว่า a นำหน้าแสดงว่าต้องเป็นคำนาม นั่นเป็นคำนามค่ะ แล้วทีนี้นะคะ จะเอาอะไรมาเติมใส่ ข้อที่ 6 ค่ะ I don't know how to play chess but I can play อะไรคะ I don't know how to play chess ข้อที่ 6 ค่ะ คำว่า play chess chess กับอะไร ฉันไม่รู้ว่าวิธีการเล่น chess เล่นยังไง แต่ฉันจะเล่นอะไรเป็น แสดงว่าต้องเป็นอีกอันหนึ่งที่มันคล้ายๆกับคำว่า chess chess ก็คือหมากฮอสอันนั้นก็อีกอันนึงแสดงว่าคืออะไรที่อยู่ในคำศัพท์นี้นะคะ ต่อมาข้อที่ 7 ค่ะ My friend and I like to the city คำว่า the city แปลว่าเมืองค่ะ ทำอะไรกับเมืองได้ แสดงว่าหลัง to บวกด้วย verb ช่องที่ 1 ค่ะ เอากริยามาใส่ค่ะ อ่ะ โอเค ข้อที่ 8 ค่ะ On game night we play อะไร พวกเราเล่นอะไร เล่นอะไร ซึ่งตามด้วยคำนามนะคะ แล้วก็มีคำที่เป็น keyword ข้างหลังคือพวก go fish or you know go fish กับ you know มันเป็นคืออะไร อ่ะ เอามาเติมใส่ให้เรียบร้อยนะจ๊ะ อ่ะ ทีนี้ ไปต่อนะคะลูก เติมได้ไหม โอเค อ่ะเฉลยจ้ะ ไปต่อนะคะ กิจกรรมต่อไปนะคะลูก กิจกรรมต่อไปนะคะ คุณครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้เกี่ยวกับ ประโยคที่มันเป็นประโยค invitation ประโยค invitation ก็คือประโยคเชื้อเชิญ เชื้อเชิญหรือ ชักชวนนั่นเองนะคะ ซึ่งอันนี้ก็คืออย่าง accept นี่คือประโยคตอบรับ decline คือประโยคปฏิเสธแต่วันนี้นะคะเราจะ ได้เรียนรู้ประโยคเชื้อเชิญทั้งหมด 5 ประโยคนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปถึง 5 ประโยคนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูต้องพานักเรียนไปเรียนรู้กับ gerund ก่อนนะคะ เนื่องจากว่าในประโยคทั้ง 5 ประโยคนี้มันมีการใช้กับ gerund ได้ด้วยนะคะ อย่างประโยคที่ 4 ก็จะตามด้วย gerund gerund คืออะไร gerund คืออะไร เราต้องมาเรียนรู้ก่อนที่เราจะไปแต่งประโยคนะคะ มาที่ speak up นะคะ item ที่ 7 speak up นะคะลูก นักเรียนจะเห็น base form นักเรียนจะเห็น base form base form ก็คือกริยาดั้งเดิมของมัน gerund form ก็คือกริยาที่เอามาเติม ing ก่อนที่เราจะไปถึงตอนนั้นเดี๋ยวคุณครูขอปิดสไลด์ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาที่ สไลด์ที่เกี่ยวกับการเรียนรู้ gerund นะคะ gerund คืออะไร มาถึง gerund form นะ Gerund ก็คือกริยาเติม ing ทำหน้าที่เป็นคำนาม เราเรียกว่ากริยานามนะคะ นั่นก็หมายถึงว่าโดยดั้งเดิมเนี่ยคำกริยามันก็ทำหน้าที่เป็น อาการท่าทางในประโยคนั้นๆ ใช่ไหมคะ แต่เราจะทำยังไงให้เปลี่ยนจาก verb ช่องที่ 1 ให้เป็นคำนาม ให้เป็นคำนามได้ด้วยการเติมอะไรคะลูก ด้วยการเอามาบวก ing จากเดิมสมมุติว่าคำว่ากิน คำว่ากินเราจะให้มีความหมายว่าการกิน ภาษาอังกฤษก็คือคำว่า eat eat แปลว่ากิน ถ้าหากว่าจะมีความหมายว่าการกินคือคำว่าเติม ing ไปคือคำว่า eating อันนี้คือเป็นการเติม gerund เพื่อให้กริยาตัวนี้เปลี่ยนทำหน้าที่เป็นคำนามนั่นเอง ทีนี้ gerund เวลาที่ทำออกมาได้แล้วเนี่ยหน้าที่ของเขาเนี่ยจะทำเหมือนกับ คำนามทุกอย่างเลยนะคะ อย่างข้อที่ 1 คือ gerund ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคสามารถเป็น subject ของประโยคได้ เช่น eating vegetable and fruit is good for your health ก็คือการกินและผลไม้ดีต่อสุขภาพของคุณนะคะ Getting a job is good Getting a job is not easy ก็คือการจะได้งานดีๆนั้นมันไม่ง่ายหรอกนะ Fishing is fun หมายถึงว่าการตกปลา จริงๆคำว่า fish ก็คือตกปลา ถ้าเติม ing ก็แปลว่าการตกปลา is fun แปลว่าสนุกจังนะคะ สรุปก็คือว่าเขาทำหน้าที่ได้เหมือนกับคำนาม ทุกอย่างก็คือทำหน้าที่เป็นประธานก็ได้ จะสามารถทำซึ่งคำนามก็สามารถทำเป็นกรรม เป็น object ของประโยคก็ได้นะคะ object ก็คือทำเป็นกรรมของประโยคก็ได้นะคะ นักเรียนลองดูนะ จากเดิมที่อ่ะอันแรกก็คือมันวางไว้ข้างหน้า อันนี้ถ้ากรรมก็อยู่ตรงท้ายกริยาก็คือ อย่างเช่นประโยคนี้ He enjoyed reading มีความว่าเขาสนุกกับการอ่านหนังสือ Tom avoid talking to his boss. Tom หลีกเลี่ยงการคุยกับหัวหน้าของเขา I just can't stop loving you มีความหมายว่าฉันไม่สามารถหยุดคุณได้ ก็คืออันนี้ตำแหน่งของการทำให้เขาเป็นกรรมนั่นเองมา gerund สามารถเป็นกรรมของบุพบทคำว่าบุพบทที่เราเคยรู้จักกันก็คือพวกคำ ถ้าดั้งเดิมก็จะเป็นพวกคำ in on at in on at หรือว่าคำที่บอกสถานที่ตำแหน่งที่อยู่นั่นเองนะคะ gerund ก็สามารถเป็นกรรมของบุพบท เช่น Tom is at paying at ตัวนี้เป็นบุพบทอ่ะ paying มาเป็นกรรมให้เขาคือหมายถึงว่ามันตำแหน่งรองรับต่อท้ายเขานั่นเองนะคะ You can improve your English by using อ่ะ by ตัวนี้ก็เป็น preposition เหมือนกันครูขอย่อคำว่า prep ก็แล้วกันอ่ะ We are looking forward to going to Italy คำว่า going to อ่ะคำนี้ให้จำเป็นพิเศษนะคะ looking forward to เนี่ยจะตามด้วยคำนามหรือตามด้วย gerund ได้นะคะอ่ะทีนี้เขามีว่าสิ่งที่นักเรียนควรต้องระวังคือคำกริยาวลีนะคะ บางคำที่ลงท้ายด้วย to อย่างคำว่า look forward to take to accustomed to get around to used to อ่ะให้นักเรียนจำไว้เลยว่าคำเหล่านี้คือเป็นคำบุพบทที่ต้องตามด้วย gerund นั่นเองอันนี้สำคัญมากนะคะ มาที่อันอื่นๆนะคะ อย่าง gerund เป็นส่วนเติมเต็มของประโยคThe knowledge is learning something every day อันนี้เป็นส่วนเติมเต็มของประโยค ซึ่งมักจะตามด้วย verb to be ก็คือหลังพวก verb to be นะคะ ปกติหลัง verb to be ก็จะเป็นพวกคำนามอยู่แล้วนะคะ จะเป็นด้วยคำนามได้อยู่แล้ว หรือจะเป็นพวก adj ก็ได้ เพราะฉะนั้น gerund ก็เป็นคำนาม ก็สามารถต่อท้ายด้วย verb to be ได้เหมือนกันอ่านไปพลางๆนะคะ ทีนี้นะคะหลังจากที่คุณครูมอบหมายงานให้กับเพื่อนๆกลุ่มที่ 1 ไปครูก็เจอปัญหาว่าบางคนยังเติม ing ไม่ถูกนะคะ เรามาทบทวนการเติม ing ก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดนะคะ กริยาที่มีหลักการเติม ing กริยาที่มีสระเสียงสั้นตัวเดียว อย่างเช่น a e i o u แล้วตัวสะกดตัวเดียวนะคะ สังเกตคือตัวสะกดตัวเดียว ให้เติมตัวท้ายเพิ่มอีกหนึ่งตัว แล้วค่อยเติม ing เช่นคำว่า sit sit เห็นไหมมีสระตัวเดียว แล้วก็ มีเสียงท้ายหนึ่งตัวเติม te หนึ่งครั้งแล้วเติม ing run สระตัวเดียว พยัญชนะท้ายหนึ่งตัว เติมพยัญชนะท้ายหนึ่งครั้งแล้วเติม ing ก็เป็น running นะคะ ข้อที่ 2 หลักข้อที่ 2 คือกริยาลงท้ายด้วย e ให้ตัด e ออกแล้วเติม ing เช่นคำว่า ride คำว่า ride ตัวนี้นะคะ ที่แปลว่าขี่ บางคนนี่ก็เติม ing ได้เลยมันผิดนะคะลูกเราต้องตัดออกก่อนเติม ing นะคะ อย่างคำว่า write write ตัวนี้ที่แปลว่าเขียน ตัด e ออกแล้วเติม ing ค่ะ มาให้เราสังเกตแต่ถ้ามันลงท้ายด้วย double e อย่างนี้สามารถที่จะเติม ing ได้เลยไม่ใช่ไปตัดตัวใดตัวหนึ่งออกนะคะโอเค มาที่กริยาที่ลงท้ายด้วย ie เปลี่ยน ie เป็น y แล้วเติม ing นั่นเองนะคะ มาอันนี้อย่างตัวอย่างคำว่า die ก็เป็นตัด ie เติม y แล้วก็เติม ing นะคะกริยาที่มีสองพยางค์อันนี้คือพวกนี้ก็คือต้องหัดสังเกตนะคะ บางทีก็ไม่ได้ตายตัวเสมอไป แต่ถ้าหากต่อส่วนมากนะคะลูกพยางค์หลังที่เติมตัวท้ายนะคะ ถ้า stress พยางค์หลังคำว่า stress ก็คือเสียงเน้นหนักอย่างเช่น admit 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 เสียง mit มันเยอะกว่าstress ที่พยางค์หลังแสดงว่าต้องเติมตัว t อีกหนึ่งตัวแล้วเติม ing refer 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 stress ที่พยางค์หลังเติม referring นะคะแต่ถ้า stress พยางค์หน้าเติม ing ได้เลย เช่น visit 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 เสียงจะออกมากกว่า sit นะคะอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะลูก อันนี้เป็นหลักการเติม ing เดี๋ยวเรากลับไปที่แบบฝึกหัดของเราเลยกับ PowerPoint นะคะ นี่ตัวนี้กลับมาตัวหน้านี้นะคะ การบ้านมีอยู่ว่าให้นักเรียนนะคะทำกริยาให้เป็น gerund ค่ะลูกอย่างมันมีกี่ข้อเอ่ย มีข้อ 1เขาทำให้แล้ว ข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 ข้อ 5 แล้วก็ทำตามประโยคตัวอย่างนะคะ โดยใช้คำว่า I like นะคะลูก เดี๋ยวนะคะ นักเรียนก็เปลี่ยน do ทำให้เป็น doing listen listening อย่างเงี้ยค่ะลูก นี่นะคะ เราให้ทำแล้วก็เขียนประโยคอย่างเช่น ถ้านักเรียนเขียนเสร็จแล้วก็เอามาทำเป็นประโยคคือ I like จุดๆๆอันนี้ข้อที่ 1 I like playing PC game อ่ะเดี๋ยวครูให้เพิ่มข้อที่ 6 ข้อ 7 ข้อ 8 ข้อ 9 ข้อ 10 ด้วยนะคะ เขียนเพิ่มลงไปในสมุดนะคะคำว่าข้อที่ 6 คือคำว่า eat ข้อที่ 7 คือคำว่า sleep ข้อที่ 8 คือคำว่า watch watch ไปแล้วนี่นะ watch ไม่เอานะคะลูก เอาเป็นคำว่า wash ที่แปลว่าซักล้างแล้วกัน ข้อที่ 9 เป็นคำว่าอะไรเอ่ย คำที่ 9 ก็เป็นคำว่า buy แล้วก็คำที่ 10 คือคำว่าleave leave ไม่รู้ความหมายไปดูจากที่เราท่องนะคะ